สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน เก้าร้อย บาทนะครับในส่วนของวันที่สองวันเดียวนะครับผมเข้ามา เก้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับอยากจะมีเงินเข้าแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตและก็แนะนำนะครับช่องทางการหาเงินฟรีสำหรับ True Money Wallet โดยตรงนะครับผมก็เพิ่งได้รับมาล่าสุดเนาะจำนวน เก้าร้อย บาทนะครับเข้ามาในส่วนของวันที่สองมีนาคมนะครับวันเดียวนะเข้ามา เก้าร้อย บาทนะครับผมอันนี้ได้จากการทำเงินฟรีนะครับไม่มีการลงทุนไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับเล่นฟรีทุกขั้นตอนนะครับผมอ่านี้ที่ได้รับมาล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของขั้นตอนการทำกันเลยนะครับผมสำหรับแอปแรกนะครับที่ผมใช้ในการหาเงินเข้า True Money Wallet เนาะก็คือแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Dong Bao นะครับสำหรับแอปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแอปนะครับที่สามารถทำเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet ได้นะครับในส่วนของวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เนาะเมื่อเราดูในส่วนของขั้นตอนการสมัครแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยมันมีหลายแอปที่ผมจะมาอัปเดตนะครับโอเคนะครับในส่วนของ Dong Bao เนี่ยจะเป็นในส่วนของการอ่านข่าวนะครับดูวิดีโอนะครับดาวน์โหลดเกมแล้วก็มีในส่วนของการแนะนำเพื่อนด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้ไม่เข้าใจก็สามารถดูในส่วนของขั้นตอนการใช้งานในคลิปแรกได้เนาะผมจะอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับผมสำหรับวิธีการอ่านข่าวนะครับผมก็ให้เรากดมาที่เมนูหน้าหลักนะครับผมก็กดเข้าไปเนาะในส่วนของข่าวตรงนี้นะครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีตัวนับเวลาตรงนี้นะครับผมก็ให้เราทำหน้าที่นะครับเลื่อนเลื่อนอ่านข่าวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะขึ้นเป็นกล่องให้เรากดเนาะแบบนี้คือยังกดไม่ได้นะครับเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะกดได้นะครับในส่วนของคะแนนจากการอ่านข่าวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับข่าวเลยนะครับว่าเขาจะให้เรากี่คะแนนนะครับผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับต่อไปเมนูที่สองนะครับคำว่างานนะครับตรงหน้านี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญชวนเพื่อนนะครับตรงนี้เลยนะครับเราสามารถกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญต่อได้เนาะสำหรับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สามแสน คะแนนนะครับก็สามารถเอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับผมต่อไปนะครับผมจะมีในส่วนของงานนะครับด้านบนตรงนี้แล้วก็แปดร้อยนะครับในส่วนของแปดร้อยตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนแปดร้อยคะแนนนะครับผมสำหรับเมนูงานตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเช็คอินรายวันนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนนะครับเราก็สามารถมากดเช็คอินรายวันเพื่อที่จะรับคะแนนตรงนี้ได้เนาะแล้วก็จะมีโบนัสนะครับประจำวันนะครับให้เราทำเพื่อที่จะรับคะแนนด้วยนะครับสามอันบนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดเกมหรือว่าดาวน์โหลดแอปต่างๆเข้ามาใช้งานนั่นเองนะครับเราก็สามารถไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะครับผมแต่เราจะต้องทำภารกิจเพิ่มเติมด้วยเนาะมีการหมุนวงล้อเชิญเพื่อนและก็ตอบแบบสอบถามนะครับก็ลองเข้ามาทำดูนะครับผม ต่อไปนะครับผมในส่วนของเมนูที่สามนะครับคำว่าฉันนะครับในส่วนของหน้านี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของรหัสเชิญให้เราใส่ด้วยเนาะรหัสเชิญนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆก็สามารถมากรอกรหัสเชิญใส่เพื่อที่จะรับคะแนนได้นะครับผมต่อไปการถอนเงินนะครับตรงนี้จะมีคำว่าไถ่ถอนเนาะก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับผมในส่วนของการถอนเงินนะครับผมก็มี True Money Wallet นะครับ PayPal แล้วก็ค่าโทรศัพท์เนาะสำหรับ True Money Wallet นะครับเริ่มต้นนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็ได้ทำการถอนไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมในส่วนของแอปนี้นะครับถอนสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับว่าผมได้ทำการถอนเงินจริงหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมได้รับในวันที่สองนะครับเดือนสามนะครับสองพันยี่สิบสองตอน สิบโมงสิบหกนาทีนะครับผมก็จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับหลักฐานผมก็จะขึ้นไว้ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับผมสำหรับขั้นต่ำในการแลกเปลี่ยนหนึ่งร้อยบาทเนี่ยคุณจะต้องมีสามล้านคะแนนในการแลกเปลี่ยนเนาะเราก็สามารถมาทำได้นะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูแอปต่อไปกันเลยนะครับผมสำหรับแอปที่สองนะครับผมก็คือแอป Novelah นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแอปนะครับในส่วนของการหาเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สามารถไปกดสมัครกันได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดเหมือนเดิมนะครับผมก็สามารถไปกดสมัครหรือว่ากดดาวน์โหลดกันได้นะครับสำหรับแอป Novelah นะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมก็เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านนิยายนะครับทำแบบสอบถามดาวน์โหลดแอปนะครับดูวิดีโอนะครับก็เหมือนกับแอป Dong Bao เมื่อกี้เลยนะครับผมเหมือนกันเนาะในส่วนของการใช้งานนะครับวิธีการใช้งานนะครับผมมีทั้งหมดห้าเมนูด้านล่างเนาะคลิปนี้จะไปเร็วนิดนึงนะครับก็กดมาที่หน้าหลักนะครับเป็นศูนย์หนังสือนะครับผมก็คือการอ่านนิยายนั่นเองกดเข้าไปนะครับแล้วก็กดเริ่มอ่านด้านล่างนะครับผมเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับตัวนับเวลาในส่วนของคะแนนนะครับจะอยู่ที่ด้านบนขวามือของเรานะครับอ่าก็จอใหญ่นิดนึงเนาะก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับเราก็สังเกตในของมือถือของเราได้เลยนะครับมันจะมีตัวนับคะแนนอยู่เนาะก็ให้เราเลื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะได้รับคะแนนมานะครับผมวิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับไม่ยากเนาะเพื่อนๆก็ลองดาวน์โหลดมาอ่านนิยายดูได้นะครับผมเพียงแค่เราอ่านนิยายเนี่ยเก็บคะแนนนะครับเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet ได้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเมนูต่อไปกันเลยเนาะสำหรับเมนูที่สองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอ่าคอมเมนต์ในส่วนของนิยายที่มีผู้เขียนไว้นะครับหรือว่าการรีวิวในส่วนของการอ่านนั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นการรีวิวนะครับเมนูที่สามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับเราสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้เนาะโดยการคลิกที่นี่นะครับผมเพื่อที่จะแนะนำไปยังช่องทางต่างๆได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราเนี่ยจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับตรงนี้นะครับผมเหลือกิจกรรมอีกสี่วันเนาะในส่วนของการเชิญเพื่อนเพื่อที่จะบวกคะแนนเพิ่มนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าได้เยอะกว่าเดิมนะครับจากการแนะนำเพื่อนเนาะต่อไปนะครับผมให้เรากดไปที่ด้านบนขวามือตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเช็คอินรายวันนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของการดาวน์โหลดแอปต่างๆแล้วก็หมุนวงล้ออ่านนิยายนะครับเชิญเพื่อนเนาะเราก็เข้าไปทำตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับผม สำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของนิยายที่เราเข้าไปอ่านนะครับผมมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้นะครับต่อมานะครับผมเมนูที่ห้านะครับในส่วนของของฉันนะสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของการใส่รหัสเชิญนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่รหัสเชิญเนี่ยก็ดูทางด้านซ้ายมือได้นะครับผมจะขึ้นรหัสเชิญไว้ให้นะครับก็ไปใส่รหัสเชิญกันได้เนาะจะได้รับคะแนนเริ่มต้นนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็ให้เรากดคำว่าถ่ายถอนตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็มี True Money Wallet นะครับ PayPal นะครับก็ขั้นต่ำของการถอนเงิน True Money Wallet นะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่สองล้านห้าแสนคะแนนนะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการถอนไปอยู่ที่สองร้อยบาทเนาะก็ได้เข้ามาเรียบร้อยละถอนสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมอ่าเราจะต้องใช้คะแนนสูงสุดอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าล้านคะแนนนะครับถึงจะถอนที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้นะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่เคยถอนเนาะเพราะว่าผมมีคะแนนเท่าไหร่ครบหนึ่งร้อยปุ๊บผมก็ถอนออกเลยนะครับผมไม่ได้เก็บไว้เยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับตรงนี้ก็เป็นประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมได้รับมานะครับผมอยู่ที่สองร้อยบาทเนาะในวันที่สองนะครับเดือนสามก็คือเดือนมีนานะครับผมปีสองพันยี่สิบสองนะครับตอน สิบโมงสามสิบสามนาทีนะครับผมก็แอป Dong Bao เนี่ยเข้ามาก่อนนะครับผมอันนี้เข้ามาตามหลังเนาะก็ได้เงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของแอปนี้ใครยังไม่เคยใช้งานเนี่ยก็รีบไปดาวน์โหลดมาเล่นกันนะครับเล่นแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูแอปต่อไปกันเลยนะครับผมสำหรับแอปที่สามนะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Cashzine นะครับก็สำหรับแอปนี้ก็เป็นแอปแรกๆเลยนะครับที่สามารถทำเงินเข้า True Money Wallet ได้ตอนนี้ก็เปิดมานานที่สุดละนะครับประมาณเกือบสองปีแล้วนะครับแต่การจ่ายเงินเนี่ยก็ยังจ่ายเหมือนเดิมนะครับแอปนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store หรือว่ากดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยเนาะผมจะปักหมุดลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสำหรับวิธีการสมัครของแอป Cashzine นะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เหมือนกันนะครับก็สามารถเข้าไปดูขั้นตอนการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับผมในส่วนของขั้นตอนการใช้งานเนี่ยเพื่อนๆน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วนะครับสำหรับคนเก่าๆนะครับเพราะว่าผมได้อัปเดตค่อนข้างบ่อยเนาะสำหรับใครที่เป็นคนใหม่เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าต้องใช้งานแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีรายได้จากแอปนี้นะครับในส่วนของแอป Cashzine เนี่ยก็เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะครับเหมือนกับแอป Dong Bao เลยนะครับวิธีการใช้งานคล้ายๆกันนะครับผมสำหรับวิธีการอ่านข่าวของแอป Cashzine นะครับก็กดมาที่หน้าหลักนะครับผมแล้วเราก็เลือกข่าวไหนข่าวหนึ่งเนาะกดเข้าไปนะครับเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยให้เรากดไปที่การสำรวจก่อนนะครับตรงนี้เห็นไหมด้านบนนะครับมันจะมีตัววงกลมตรงนี้นะครับที่จะเป็นตัวที่นับคะแนนให้เราเนาะให้เราเลื่อนทำการอ่านข่าวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีขีดเห็นไหมมันจะมีขีดอยู่นะครับผมให้ขีดตรงนี้เนี่ยมันเต็มหลอดนะครับผมมันเต็มหลอดถึงเราจะได้รับคะแนนนะครับผมอ่าเราก็เลื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับต่อไปนะครับผมเมนูที่สองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นข่าวที่มีคนเข้าไปชมมากที่สุดนะครับผมอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมตามลำดับนะครับผมต่อไปนะครับผมเมนูที่สามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่า การเชิญชวนนะครับผมก็สามารถไปเชิญเพื่อนต่อได้นะครับผมโดยการคลิกที่นี่นะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเพื่อนนะครับผมก็อยู่กับเราเองนะครับถ้าเราแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ยิ่งจะได้รับคะแนนเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับจำนวนหนึ่งร้อยคะแนนด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอนะครับเราจะได้รับคะแนนทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็สามารถมากดดูโฆษณาตรงนี้ได้นะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับผมต่อไปนะครับตรงนี้จะมีคำว่าเสนอนะครับในส่วนของเสนอตรงนี้ก็จะมีการเช็คอินนะครับผมเพื่อที่จะรับเหรียญคะแนนเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีกิจกรรมโบนัสนะครับให้เราทำรายวันด้วยเนาะให้เราเข้ามาทำตรงนี้ได้เพิ่มเติมนะครับผมจะได้รับคะแนนเยอะขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้ามาทำดูนะครับต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับก็กดมาที่ฉันนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่รหัสเชิญนะครับก็ฝากใส่รหัสเชิญกันด้วยนะครับจะอยู่ที่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสเชิญไว้ให้นะครับผมตรงนี้นะครับการถอนเงินก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะ สำหรับการถอนเงินนะครับผมก็มีสามช่องทางนะครับก็เป็น True Money Wallet PayPal ค่าโทรศัพท์เนาะในส่วนของ Wallet เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับขั้นต่ำที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนเนี่ยก็คือ สาม สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนนในการแลกเปลี่ยนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการถอนไปนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแล้วก็สองร้อยห้าสิบบาทเนาะอีกเครื่องนึงนะครับผมอ่าอันนี้ก็ยังจ่ายเงินจริงนะครับก็จำนวนที่ได้รับมานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครั้งล่าสุดนะครับในวันที่สองเดือนสามนะครับเวลาก็ประมาณ สิบโมงสิบสามนาทีเนาะก็จะเข้ามาพร้อมกันกับแอป Dong Bao นะครับในส่วนของแอป Novelah เนี่ยเข้ามาทีหลังนะครับผมอ่าเข้ามาทีหลังเนาะแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของทั้งสามแอปที่ผมได้แนะนำไปนะครับผมโอเคนะครับผมทั้งหมดนะครับก็ได้เงินจริงแน่นอนเนาะในส่วนของแอปหาเงินฟรีสำหรับ True Money Wallet นะครับใครที่ยังไม่เคยใช้งานทั้งสามแอปนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดแอปจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับในส่วนของขั้นตอนการสมัครจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ